กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายเฉลาพวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการศึกษาขออภิปรายการปฏิรูปด้านการศึกษามาตรา สองเจ็ดศูนย์ ท่านประธานครับผมมีประเด็นอภิปรายโครงการสองโครงการ โครงการแรกโครงการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนาโครงการให้จัดให้รายละเอียดองค์ประกอบ การร่างหลักสูตรขั้นพื้นฐาน จัดทำหลักสูตรพัฒนาศึกษานิเทศ ท่านประธานครับ ศึกษานิเทศ ถือว่าเป็นหัวใจ ของกระทรวงศึกษาธิการ ในสพท.ถ้าศึกษานิเทศ ไม่สามารถชี้แนะ ชี้นำ การจัดการเรียนการสอน ขบวนการ ในทางวิชาการ ถ้าไม่มีศึกษานิเทศครู ก็จะสอนตามจุดประสงค์คำอธิบายรายวิชา ไม่มีการสอดแทรก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คิดว่า กระทรวงศึกษา ในสพท.ควรที่จะ จัดอบรมโครงการศึกษานิเทศอย่างจริงจัง แล้วก็เร่งด่วน ขณะนี้การศึกษา การดำเนินงานโดยสพท.ให้ครู สอนตามคำอธิบายรายวิชา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ จึงอยากเรียนท่านประธาน ให้ปยป.ช่วยติดตามในเรื่องนี้ ถามว่าการศึกษาขณะนี้ ตกต่ำ ถือว่าในเอเชีย ในกรอบสถิติ เราจะสู้เขาไม่ได้แล้ว ประเทศใกล้เคียง ในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นการติดตามตามมาตรา สองเจ็ดศูนย์ เราลงพื้นที่ กรรมาธิการการศึกษา ในฐานะเป็นประธานอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ลงพื้นที่เสียงสะท้อนจากคุณครู และผู้บริหารสถานศึกษาทั่วประเทศ ทั้งสี่ภูมิภาค เป็นเสียงเดียวกัน ถามว่ากระทรวงศึกษาทำอะไรอยู่ ขณะนี้ มีการอบรมแต่ละครั้ง มันไม่ตรงประเด็น กับการจัดการเรียนการสอนเพราะฉะนั้น ผมมีข้อเสนอควรที่จะเร่งรัดในการปฏิรูปแล้วก็ ขบวนการ เพื่อที่จะนำหลักสูตรให้ศึกษานิเทศ นำมาเป็นกรอบเพื่อที่จะแนะนำคุณครูทั่วประเทศ เรื่องนี้ก็คือเรื่อง ครูแนะแนว ขณะนี้ ตามสถานศึกษาครูแนะแนว โดยโรงเรียนมัธยมศึกษา จะมีปัญหามากนักเรียนไม่เข้าใจ ว่าเมื่อเขาจบม หก แล้ว เขายังไม่รู้ตัวเองว่าเขาจะเดินไปในทางทิศทางไหน เพราะบางโรงเรียนขณะนี้ ไม่มีครูแนะแนว เอาครูวิชาอื่นมาเป็นครูแนะแนว เพราะฉะนั้น การที่จะเรียนแนะแนว หรือจะเรียนต่อระดับอุดมศึกษา ไม่มีครูแนะแนวชี้แนะ ส่วนครูประจำชั้น ก็ไม่สามารถที่จะชี้แนะเป็นแนวทางเพราะเขาต้องสอนในรายวิชาที่เขาถนัดในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นจึงฝากเพิ่มให้มีดูแลเรื่องครูแนะแนว ประเด็นที่สองโครงการกระจายอำนาจ การบริหารการจัดการ โรงเรียนนิติบุคคล ในส่วนนี้เราได้สะท้อน สองปีเต็มในส่วนนี้ การปฏิรูปครั้งนี้ให้บอกว่าการปฏิรูปพลิกล็อก ในส่วนที่หลายประเด็น ว่าด้วยด้านการศึกษา ขณะนี้กฎหมายเขามีอยู่แล้ว ให้กระจายอำนาจ ไปที่สถานศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ในสพฐ ยังไม่ดำเนินการ ก็ยังปล่อยไว้ แถมจะเอามาใส่ไว้โรงเรียนวิทยาศาสตร์ เพิ่มเติมเข้ามาอีก ถือว่าอยู่ในโครงการการปฏิรูปประเทศถามว่า โครงการที่เสนอไว้ครั้งที่แล้วที่ผ่านมา ให้เป็นโรงเรียนนิติบุคคลทั่วประเทศ หายไปไหน รายชื่อโรงเรียนแต่โรงเรียน อยู่ที่สพฐเรียบร้อยแล้ว แต่กลับมาพลิกล็อกเอาไปโรงเรียนวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมแล้วก็ไปสร้างโรงเรียนใหม่ใช้งบประมาณอย่างมหาศาล โรงเรียนที่มีอยู่แล้ว เขาดีอยู่แล้วโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยถือว่าดีอยู่แล้ว แต่ก็ไปเพิ่มเติมอีก โรงเรียนที่จะดูแลในส่วนนี้ ควรที่จะ ขยายให้แต่ละจังหวัดเข้าไป เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในส่วนนี้ ฝาก ท่านประธานถึงปยป ช่วยติดตามในเรื่องนี้ด้วย สุดท้าย ผมมีข้อเสนอเนี่ย ควรปรับเปลี่ยนวิธีดำเนินการของสถานศึกษา ที่สถานศึกษาที่เขามีความพร้อมแล้ว ให้เป็นนิติบุคคลอย่างแท้จริง ข้อสอง ควรดำเนินการให้กระทรวงศึกษามีวิธีการดำเนินแก้ไขให้เหมาะสมมีความพร้อมในสถานศึกษา นั้นๆถ้าสถานศึกษาบางที่ไม่พร้อม ก็ไม่ต้อง ให้สมัครใจก่อนช่วงแรกถือว่าทดลอง ในโครงงานการนี้ที่ว่าจะผลประสบความสำเร็จในส่วนนี้ จึงกราบเรียนท่านประธาน ควรที่จะเร่งรัดในการปฏิรูปประเทศครั้งนี้เพื่อที่จะวางกรอบแนวทางการทำหลักสูตร การกรอบโครงสร้าง ให้เป็นนิติบุคคลอย่างแท้จริงเช่น ด้านวิชาการ เราให้อิสระ ไปเลย เรามีหลักสูตรแกนกลางมีอยู่แล้ว แล้วก็ให้คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนนั้นๆเขาเป็นผู้รับผิดชอบ ในท้องถิ่นนั้นๆ ส่วนงานบริหารงานทั่วไป ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม และระดมทรัพย์เข้ามาช่วยในส่วนนี้ แต่ในกระทรวงกฎระเบียบ ไม่สามารถที่จะระดมทรัพย์เข้ามาช่วยสถานศึกษาได้ แม้แต่องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบท ไม่สามารถที่จะมาดูแลในส่วนของโรงเรียนได้เพราะว่า มันมีกฎระเบียบกฎหมาย มีข้อบังคับ ถ้าเข้ามา เดี๋ยวหน่วยงาน อื่นเข้ามาตรวจสอบไม่สามารถที่จะมาดูแลได้ในส่วนนี้ สุดท้ายนี้ ขอฝากสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง คือเรื่อง หลักสูตรศึกษานิเทศ เรื่องที่สอง ครูแนะแนว เป็นหัวใจสำคัญของนักเรียนที่จะจบม หก และเข้าต่อมหาวิทยาลัย เรื่องที่สาม โรงเรียนให้อำนาจเขาไปเถอะ ให้เป็นนิติบุคคลอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าเอามาตลอก หลอกเป็นกระดาษว่า นี่คือปฏิรูปประเทศ เพราะฉะนั้นกราบเรียนท่านประธานฝากปยปให้ดำเนินการในเรื่องนี้ขอบคุณมากท่านประธานครับ